กูไม่ชอบเลย <coughs> ไปจบไปแจงเลียแข้งเลียขาคนกูไม่ชอบเลยได้ยินหมูกระพูดกูก็ลุกหนีอายแต่แต่กูอาย
อืม
อายโยมแต่แต่กูพูดอะไรกูพูดตรงไปตรงมาเลยทีเดียว
ครับ ที่หลวงพ่อบอกไม่ชอบคนที่มาเอาเอาใจหรือว่ามา
ไม่ต้องมาอกเอาใจกูดอก
มาเอา แต่ว่าสมมุติว่าเข้ามาต่อว่า มีไหมครับ
คนว่ากูดีก็มี คนว่ากูไม่ดีก็มี แต่ว่า อย่าไปหลง
อืม
เขาว่าดีก็ช่างเขา
ครับ
เขาว่าชั่วก็ช่างเขา
ครับ
ดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของตัวเอง
ครับ
เขาว่าดีก็ช่างเขา คนมายกย่องสรรเสริญเยินยอ ก็มี
ครับ
แต่ว่าเราอย่าไปดีใจ
ครับ
เขาว่าชั่วก็อย่าเสียใจ
ครับ
ครับ
นี่ช่องเดิน
ครับ
มันไปอย่างนี้
ครับ
ครับ
ใครจะมาทอดกฐินให้กูก็ตามทอดผ้าป่ากูก็ตามกูถามเลยว่าจะมาพักแรมคืนไหม
ครับ
แต่ก็บอกขอพักแรมคืนไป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 หาวัดทอดใหม่ไป
อืม
วัดนี้ไม่รับเด้อ
ครับ
ไม่รับจริงๆ เป็นผ้าป่าก็ตามกฐินก็ตาม
เพราะอะไรครับ
มาทอด กูก็เที่ยวดู ไม่ใช่กูจะไม่เที่ยวดู มาเล่นไพ่กัน
อืมครับ
เล่นไพ่กันบนศาลา ทั้งลาบทั้งก้อยคณะกรรมการ ก็ชอบเล่าอยู่ด้วย
ครับ
ก็เลย นี่